สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กุหลาบแดง ก็ กลับมาบ้านแล้วก็ห่างหายกันไปหลายวันนะคะ ครึ่งเดือนกว่านะคะไม่ได้อยู่บ้านแล้วก็ทิ้งบอนสี ไว้นะคะแล้วก็กลับมาถึงนี่สงสารบอนสีมากเลยจ้ะ เพราะว่าก่อนที่จะไปก็ ตรงนี้นะคะรกมากนะคะแล้วก็กลับมาแล้วก็เริ่มจัดใหม่นะคะเนี่ยค่ะหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ อันนี้คือมุมเดียวนะคะที่จัดเสร็จวันนี้ <laughs> กุหลาบแดงรีบแจ้งเพื่อนๆก่อนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปของกุหลาบแดงมาตลอดเลยนะคะ กุหลาบแดงห่างหายไปครึ่งเดือนกว่านะคะเพื่อนๆไม่ได้ลงคลิปนะคะบอนสีเลย และมาวันนี้ก็จะมาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากผลที่ทำไว้นะคะหน้าตานะคะนี่ค่ะแล้วก็จัดใหม่ ยังไม่เสร็จหมดนะคะได้แค่แปลงนี้แปลงเดียวหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆก็ กลับมาถึงก็ชื่นใจนะคะได้เห็นของที่เรารักเราหวง แล้วก็ดูแลเขามาตลอดเวลาเราไปไหนนี่เหมือนคนลูกอ่อนนะคะห่วง เพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมคะ และเนี่ยค่ะหน้าตาที่กลับมาแล้วก็จัดใหม่ เนี่ยค่ะหน้าตานะคะเพื่อนๆเนี่ย ก็สวยงามนะคะเพราะว่าก่อนไปก็ดูแลไว้อย่างดีแต่ว่าหญ้าอาจจะรกนิดนึงก็เลยมาทำความสะอาดใหม่หมดเลยค่ะแล้วก็ถอนหญ้าตกแต่งใหม่แล้วก็ เนี่ยค่ะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนมุมไม้นิดนึงนะคะต้นเล็กๆที่ปลูกไว้นะคะเนี่ยก็เริ่มสวยแล้วนะคะเนี่ยค่ะสูตรดินที่เคยบอกไปคลิปก่อนๆนะคะเริ่มสวยหมดทุกต้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะวันนี้ก็ให้ชม คลิปรวมๆก่อนนะคะเพราะว่าการเลี้ยงบอนสีเนี่ย ก็มีหลายประเด็นนะคะที่ทุกคนอยากจะมีบอนสีที่สวยๆนะคะ แล้วเหมือนต้นนี้นะคะเพื่อนกุหลาบแดงนี่เลี้ยงมาแล้วก็ ตั้งไว้ โดนแดดบ้าง ไม่เยอะนะคะก็ข้างบนก็จะเป็นสแลนนะคะเพื่อนเนี่ยค่ะ ข้างบนก็จะเป็นสแลนแบบนี้นะคะห้อยลงมานะคะ อันนี้ก็เริ่มที่คิดว่าน่าจะปรับปรุงใหม่แล้วค่ะแต่ว่า ได้แค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่า เนี่ยค่ะ เพิ่งจะทำจัดเสร็จ แล้วสาเหตุของการเลี้ยงบอนสีนะคะเพื่อนอยากได้ บอนสี สวยๆแบบนี้นะคะ เป็นพวงเป็นพุ่มแบบนี้นะคะ เพื่อนๆลองทำตามคลิปก่อนๆหน้านี้ดูนะคะเพราะว่าการที่เลี้ยงบอนสีส่วนหนึ่งคือดิน แล้วก็แสงแล้วก็น้ำนะคะที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำนะคะเพื่อนๆและถ้าอยากให้บอนสีของเพื่อนสวยเด่นนะคะสีจัดจ้านเพื่อนๆต้องให้โดนแสงแดดเยอะๆนะคะ แต่ไม่ใช่แดดจัดจ้านเกินไปนะคะขอให้มีแสงที่สอดส่องเข้ามาในช่วงเช้านะคะ ทำให้บอนสีของเรานี่สวยขึ้นสีจัดขึ้นเข้มขึ้นเหมือนต้นนี้นะคะเพื่อนเนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะแล้วปีกกินรีต้นนี้นะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะจริงๆก็อยากให้มาอยู่ตรงนี้นะคะที่มีแสงแดดอ่อนๆนะคะ สีเขาจะจัดกว่านี้นะคะอันนี้คือไม่ได้อยู่บ้านนะคะก็ได้แค่ประมาณนี้ถอนหญ้าตกแต่งอะไรเสร็จก็ได้ประมาณนี้นะคะ และสำหรับคนที่อยากได้บอนสีสวยๆให้บอนสีสวยๆนะคะ โดยการที่1นะคะเพื่อนๆต้อง ขยันดูแลนิดนึงนะคะเราต้องอย่าให้เขาขาดน้ำเด็ดขาดเลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้คืออย่าให้ขาดน้ำแล้วก็พยายามนะคะเหมือนต้นฮกหลงต้นนี้นะคะ ก่อนไปนะคะ ก็ไม่ได้สวยขนาดนี้นะคะ แต่ว่าปรุงดินไว้นะคะปรุงดินตกแต่งไว้อย่างดีก่อนไปครึ่งเดือนกว่านะคะ ทิ้งไปแบบรกมากเลยนะคะ รกมากๆเลยกลับมาก็ เคลียร์พื้นที่ได้นิดเดียวเองนะคะเนี่ย ได้แค่ตรงนี้นะคะ รอบตรงอื่นยังรกๆอยู่เลย <laughs> นะคะเพื่อนๆก็เลยลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะคะเนี่ยค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ และฝั่งนี้นะคะเพิ่งจัดเสร็จไปเมื่อกี้นะคะหน้าตาก็จะสวยงามแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็จะมีสีสันหลากสีเหมือนเดิมนะคะเนี่ยค่ะ จะประมาณนี้นะคะชื่นใจนะคะกลับมาแล้วแบบ คิดถึงเขามากๆเลยนะคะกลับมาแล้วก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะแค่ทำความสะอาดถอนหญ้าอะไรออกก็สวยเหมือนเดิมนะคะแล้วหันมามองมุมนี้นะคะรกมาก <laughs> ฝั่งนี้ยังไม่เพิ่งได้ตัดนิดเดียวนะคะเพื่อนได้ตัดหญ้านิดเดียวเองนะคะเอาไม่ทันนะคะ แล้วฝั่งนี้ก็ยังไม่เคลียร์เท่าไหร่นะคะก็ยังรกอยู่นะคะเพื่อนๆเนี่ย หน้าตาก็จะประมาณนี้แต่ว่าบอนสีก็สวยอยู่นะคะ นี่แหละค่ะ และส่วนไม้มงคลนะคะต้นนั้นก็จะเป็นจำพวกเสน่ห์จันโกเมนว่านนางคุ้มแล้วก็บัลลังก์เงินนะคะแล้วก็พระชัยมงคลแล้วก็ฝักมรกตแถบนั้นนะคะ และที่ยังเรียงรายระเนระนาดอยู่ยังไม่ได้จัดนะคะฝั่งโน้นนะคะเนี่ยค่ะก็จะได้ประมาณนี้อยู่นะคะ ก็จะสวยงามแบบนี้นะคะ แล้วก็บอนสีฮกหลงนะคะเพื่อนก็พยายามให้มีสแลนด้านบนแบบนี้กรองนิดนึงนะคะสีก็จะหวานแบบนี้เลยนะคะจากการที่ทิ้งไปหลายวันกลับมาก็ยังชื่นใจเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าสีก็ยังสวยสวยมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะสีสันเพราะว่าก่อนไปเนี่ยกุหลาบแดงก็ดูแลไว้เต็มที่อย่างดีนะคะ ครึ่งเดือนกว่านะคะห่างหายกันไป วันนี้กลับมาเห็นก็ยังชื่นใจนะคะเพราะว่าแตกหน่อเต็มนะคะแตกหน่อเต็มใบสีสวยอยู่นะคะเนี่ย เนี่ยค่ะหน้าตานะคะก็เริ่มจะแทงหลอดขึ้นมาเรื่อยๆนะคะแต่ว่าคล้ายๆกับว่าต้องเพิ่มปุ๋ยอีกแล้วนะคะเพราะว่าหลอดก็จะช้าไปนิดนึงนะคะเหมือนอย่างเช่นต้นนี้นะคะ ต้นนี้ไม่ได้อยู่บ้านนะคะก็จะมีแบบ ใบมันจะเป็นแบบนี้นิดนึงนะคะ เพราะเราทิ้งไปไม่ได้ดูแลไม่มีคนดูแลนะคะ เนี่ยค่ะหน้าตานะคะ และนี่ค่ะสำหรับต้นนี้นะคะเพื่อน ต้นนี้กุหลาบแดงทำสูตรบำรุงไว้นะคะแล้วก็ไปนะคะ แต่ว่าต้นนี้คือสวยมากเลยนะคะพุ่มเต็มใบแน่นมากเลยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะด้านล่าง แต่ใบเยอะมากใบแน่นเอียดเลยนะคะเนี่ย สูตรนี้นะคะก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะคลิปถัดไปก็จะทำลงให้เพื่อนๆนะคะว่าได้ผลจริงๆนะคะเนี่ยค่ะ เราติดตามชมคลิปถัดไปอีกหนึ่งคลิปนะคะเพราะว่าอันนี้ก็คือเกริ่นให้เพื่อนๆได้ดูก่อนว่าบอนสีที่เลี้ยงไว้เนี่ยหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะว่าทิ้งไปนะคะเนี่ยกลับมาแล้วมาสวยแบบนี้นะคะโอ้โหชื่นใจเลยตอนไปนี่คือใบไม่มีนะคะใบโกรนหมดเลยนะคะใบโกรนหมดเลยกลับมาเป็นแบบนี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะลงให้ดูนะคะ และนี่ค่ะการที่เราเลี้ยงบอนสี อยากให้มีสีสันที่สวยนะคะโดยการที่ นำต้น บอนเหล่านี้นะคะตั้งตากแดดนะคะเพื่อน อันนี้คือตั้งกลางแดดเลยนะคะไม่มีแสงด้านบนเนี่ยคือแบบโล่งเลยนะคะเนี่ย พอเป็นแบบนี้นะคะ สีก็จะจัดแบบนี้เลยนะคะดูนะคะสีสวยมากเลยนะคะ พญาสุรเสนหรือว่า อะไรแล้วจำไม่ได้นะคะเพื่อนๆใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะคะว่าต้นนี้ชื่ออะไรนะคะ ลืมไปแล้วนะคะต้นนี้ชื่อนะคะและต้นนี้ที่สำคัญนะคะสวยมากเลยนะคะนี่ค่ะ ทิ้งไปแล้วก็กลับมาแล้วก็สีสวยแบบนี้เลยนะคะชื่นใจมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีหลักฐานให้เห็นอยู่นะคะที่สูตรบำรุงลงไปแล้วกลับมาแล้วมาเจอแบบนี้นะคะแค่10 กว่าวันนะคะเพื่อน ออกมาสวยสดแบบนี้เลยนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นสูตร นี่ค่ะดินนะคะดินที่มีเปลือกไข่นะคะเพื่อน แล้วก็รอชมคลิปถัดไปนะคะวันนี้ก็จะเกริ่นให้ดูก่อนว่า ผลลัพธ์ที่ทำไว้นะคะผลลัพธ์ที่กุหลาบแดงเลี้ยงบอนสีไว้นะคะ และสำหรับต้นนี้นะคะก่อนที่จะไปกุหลาบแดงทำวิธีขยายพันธุ์นะคะนี่ ต้นนี้วิธีขยายพันธุ์ให้ได้หน่อเต็มกระถางแบบรวดเร็วนะคะ เนี่ยค่ะแตกขึ้นมาเต็มเพียบเลยนะคะ กระถางนี้เพียบเลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวจะลงให้ดูเหมือนกันนะคะว่าทำยังไงนะคะเคล็ดลับนะคะ เนี่ยค่ะ สี จัดแล้วก็แตกกอเต็มนะคะสีสวยมากเนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้เลยแตกหลอดเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆดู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  แน่นเปี้ยเลยนะคะโอ้โหเลยนะคะเนี่ย แน่นมากๆกลับมานี่ชื่นใจเลยนะคะสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ แตกกอเต็มเลยนะคะเนี่ย เป็นสูตรเด็ดๆทั้งนั้นนะคะ ก็อันนี้คือคลิปนี้ก็มา รีวิวให้เพื่อนๆดูจากการที่กุหลาบแดงเลี้ยงแล้วผลออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะสีจัดมากเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ก็คือวิธีขยายพันธุ์ให้ได้กอใหญ่ๆนี่คือต้นนี้นะคะ เหมือนกันเลยนะคะเพิ่งถอนหญ้าเสร็จยังไม่ได้รดน้ำนะคะเพิ่งมาเมื่อคืน นะคะกลับมาถึงบ้านเมื่อคืนต้องมารีวิวให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ และเหมือนกวนอิมต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะดูแตกหน่อนะคะเพื่อนๆเยอะมากนะคะนี่ค่ะเพียบเลยนะคะ สูตร เลี้ยงบอนสีแล้วก็ แกล้งให้เขาแตกหน่อเยอะๆนะคะเนี่ย ก่อนหน้านี้นะคะ ผลลัพธ์ก็จะน่าจะเป็นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่แหละค่ะ ก็เยอะอยู่นะคะ เนี่ยยังจัดไม่เสร็จเลยนะคะยังรกอยู่เลยนะคะเพื่อนก็บอกกันนิดนึงยังจัดไม่เสร็จแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆดูก่อนเนี่ยเพราะทิ้งไปหลายวันรกมากเลยนะคะกลับมาเนี่ยคือแบบรก มากเลยนะคะนี่เพิ่งจะตัดไปนิดนึงนะคะ คิดถึงบอนสีมากเลยไม่ได้อยู่บ้านนะคะและนี่ค่ะ หน้าตาที่ เราทิ้งไปก็จริงแต่ก่อนไปนี่เราบำรุงเขาเต็มที่นะคะ แตกหลอดเพียบเลยค่ะเพื่อนๆดู มาเยอะมากเลยสวยสวยสวยนะคะ สีสวยมากค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่แหละ เหมือนกันเลยนะคะเนี่ย เหมือนกันเลยนะคะรกนิดนึงนะคะเพราะว่าไม่ได้อยู่บ้านนะคะทั้งลมทั้งฝนนะคะ เนี่ยค่ะหน้าตาแต่ว่ายังสวยเหมือนเดิมนะคะ ก็เพราะสาเหตุที่ว่าบำรุงไว้ก่อนไปนะคะ ก็ จะสั่ง ให้ ลูกสาวมาช่วยรดน้ำให้นะคะเพราะว่า เขาก็อยู่อีกหลังนึงก็ให้เขามารดน้ำให้หน้าตาก็จะออกประมาณนี้นะคะแล้วส่วนฝั่งนี้ที่รกๆอยู่นะคะเพื่อนๆไม่อยากให้เห็นแต่ก็อยากจะบอกนะคะโอ้โหเลยนะคะเพื่อน ล้มระเนระนาดหมดเลยนะคะพายุมานะคะเนี่ยยังไม่ได้เก็บเลยนะคะ ไม่ได้อยู่บ้านทั้งลมทั้งฝนนะคะ สูตรที่ทำนี่คือได้ผลทุกต้นเลยจ้ะเพื่อนๆดูนะคะเนี่ย เคล็ดลับการดูแลบอนสีของเรานะคะก่อนหน้านี้ วิธีขยายพันธุ์นะคะ นี่ต้นนี้ นี่ขยายพันธุ์แล้วได้ผลมากเลยจ้าเพื่อนๆนี่ค่ะ โอ้โหเลยนะคะเพิ่งมาเห็นจ้าเนี่ยแตกขึ้นแล้ว นี่ค่ะ สวยมากเลย ต้นนี้เมื่อก่อนนี่คือ ไม่มีนะคะมันไม่มีใบเลยก่อนไปนะคะแต่ว่ากุหลาบแดงก็ทำสูตร ขยายพันธุ์ไว้นะคะกลับมาเนี่ยเจอแบบนี้เลยนะคะเนี่ย อันนี้คือยังรกอยู่นะคะ การดูแลก็คือเราต้องถอนหญ้าก่อนนะคะเพื่อนเนี่ยทำความสะอาด แต่งใหม่นะคะ ทำแบบนี้นะคะเพื่อน เพราะว่าเราทิ้งไปนานนะคะบอนสี ก็ครึ่งเดือนกว่านี้บอนสีก็จะเริ่มหมดปุ๋ยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องถอนหญ้าออกให้หมดก่อนนะคะเพื่อน ถอนหญ้าดูแลนะคะ เนี่ยค่ะ ถอนหญ้าให้เกลี้ยงเลยนะคะ เร็วมากเลยนะคะ เนี่ยเหมือนต้นนี้นะคะเพื่อน อันนี้คือ ชายชนนะคะ ก่อนไปยังไม่มีใบเลยนะคะมันยังไม่มีใบนะคะเพราะว่าขยายพันธุ์ด้วยหัวไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มแตกแล้วนะคะโอ้โหเลย กลับมานี่รกแบบนี้ทุกกระถางเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย ต้องมาถอนต้องมาตกแต่งใหม่นะคะ แล้วก็ ดูแลใหม่นะคะ และเนี่ยค่ะถอนหญ้าออกเขาก็จะสวยเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกันเลยต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะเราก็ถอนหญ้าออกไป นะคะ เขาก็จะสวยนะคะ นะคะ โอ้รกก็จริงโอ้โหนี่อีกแล้วนะคะ ที่ขยายพันธุ์ไว้แตกหน่ออีกแล้ว ได้ผลมากเลยนะคะ นี่ค่ะเพียบเลยนะคะ ก็ได้มาเห็นก็ชื่นใจอยู่นะคะเพื่อน เนี่ยหญ้าแบบนี้เราต้องถอนออกให้หมดนะคะเพราะว่ามันจะแย่งปุ๋ย บอนสีของเรานะคะ มีหลายสูตรมากๆอันนี้ที่ทำไว้ก่อนหน้านี้สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆดู โอ้โหได้ผลมากเลยทุกสูตรเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้บอนน้ำสตูลนะคะเพื่อนๆที่พักหัวไม่ออกหน่อออกใบเลยนะคะ นี่ไม่ออกใบมาเลยตอนนี้ออกมาแล้ว นะคะ นี่ค่ะ บอนน้ำสตูลนะคะ ไม่อยู่บ้านรกหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ฟื้นฟูโดยการที่ถอนหญ้านะคะ ถอนหญ้าตกแต่งนะคะ บอนสีของเราทิ้งไว้หลายวันนะคะปุ๋ยก็อาจจะเกือบหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้น เราต้องหมั่นดูแลถอนหญ้าออกให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็ใบนะคะ ใบข้างๆเนี่ยที่มันเน่าๆเนี่ย เราก็ดึงออกให้หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ดึงออกให้หมด ตกหล่นลงไปฝั่งโน้นแล้วค่ะเอาไม่ถึงแล้ว เดี๋ยวค่อยไปเก็บนะคะ เนี่ยค่ะ ฟื้นฟูดูแลใหม่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ ฝักหัวไม่เหมือนกันนะคะยังไม่ขึ้นนะคะต้นนี้ อาจจะช้านิดนึงนะคะ อันนี้ คือตัดจอมนะคะสูตรตัดจอมต้นนี้นะคะเนี่ยทิ้งไว้ ก็แตกใบอะไรเหมือนกันนะคะเนี่ย เยอะอยู่นะคะ นี่ค่ะ รกมากเลยนะคะเพื่อนไม่ได้อยู่บ้าน นี่ค่ะหน้าตาเริ่มสวยนะคะ ต้นนี้สวยมากเลยสีสวยสวยนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ สวยมาก อันนี้ใบแบบนี้เราต้องเอาออกเลยนะคะดึงออกเลยนะคะ ถอนไปแบบนี้ให้หมดอีกเกลี้ยงเลยนะคะ แล้วก็คอยสังเกตว่าบอนต้นไหนของเราหมดปุ๋ยนะคะ เราก็ใช้สูตรบำรุงลงไปอีกนะคะ เนี่ยค่ะ ถอนออกให้หมดเลยนะคะ ตัวที่แย่งปุ๋ยนะคะหญ้าที่อยู่ในบอนสีของเรานะคะ ถอนทิ้งให้หมดนะคะเนี่ยหน้าตานะคะ ก็จะกลับมาสวยเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะกุหลาบแดงขอขอบคุณมากๆเลย สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ และสูตรเด็ดๆก็จะลงใน วันถัดๆไปในคลิปก่อน หลังจากนี้นะคะจะทำคลิปสูตรบำรุงให้ดูนะคะอันนี้คือคลิปนี้ก็มาให้เพื่อนๆชมก่อนนะคะว่าผลลัพธ์ ที่กุหลาบแดง เลี้ยงบอนสีแล้ว ไม่ได้อยู่10 กว่าวันนี่คะบอนสียังสวยสดแบบนี้อยู่เลยนะคะ นี่คือเคล็ดลับที่ทำไว้ก่อนไปนะคะประมาณ10 กว่าวันเห็นผลมากนะคะ บอกเลย นะคะสุดยอด คือก็หลายๆคนที่เลี้ยงบอนสีก็ถ้าเราไม่อยู่บ้านในบอนสีของเราจะไม่สวยไม่งามนะคะ อย่างเช่นต้นแบบนี้นะคะ เนี่ยพอไม่อยู่หนอนมันก็กินนะคะ แต่สีสดนะคะเพื่อนๆบอกเลยนะคะ สีสด นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้กุหลาบแดงก็ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการเกริ่นไว้ในคลิปแรกของการไม่ได้ลงคลิป ครึ่งเดือนกว่านะคะ นี่แหละค่ะ ผลลัพธ์ของการที่ทิ้งไปแล้วก็กลับมาฟื้นฟูใหม่นะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ สวยสวยสวยนะคะ สวยเหมือนเดิมนะคะ แล้ว ยังอีกแปลงหนึ่งยังไม่ได้จัดนะคะ ยังรกอยู่ก็เลยไม่ได้ลงให้เพื่อนๆดูนะ <laughs> ดูนะคะ ฝั่งโน้นนะเดี๋ยวเดินไปดูนิดนึงก็ได้นะคะ นั่นไงยังรกอยู่เลยนะคะ ยังไม่ได้จัดนะคะ เนี่ยก็ให้ดูแค่ ส่วนนี้ก่อนนะคะ ส่วนนี้คือเริ่มสวยแล้วนะคะ จากการที่ทิ้งไปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่องกุหลาบแดงแห่งสิชลนะคะ ก็กดติดตามกันเอาไว้นะคะ หลังจากนี้ไปก็จะลงคลิปทุกวันตามปกติอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าห่างหายไปหลายวันเพื่อนๆก็คงจะ ขาดความรู้เรื่องบอนสีไปนะคะ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ